ลูกสาวคนเล็กแม่น้องพิซซ่าสวัสดีค่ะ ยกแค่ตาวาสนาบ่ได้ติดดาวแห่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดสนิมเราบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย มักสาวหนึ่งเจ้าเคยเสียถึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจของที่มาหลายปีแล้วหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำขอบพระคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ มาวันหนึ่งตำรวจตำรวจกะโลทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกแห่งดำดำไม่ทักทายสักคำเธอช่างทำทำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดร้าวเพราะหญิงเจ็บใจจริงเพราะอยากเห็นปืนลั่นไส้ทหารหนุ่มเมาเลี้ยงเธอก็เกรงใจเก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ เอาขอเสียงคนหลังเวทีหน่อยเร็ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ยกแค่ตาวาสนาบ่ได้ติดดาวแห่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดสี่สนิมเราบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย เอามักสาวหนึ่งเจ้าเคยเสียถึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจของที่มาหลายเปียวหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจตำรวจกะโลทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกแย่งดำดำไม่ทักทายสักคำเธอจะทำทำตาตำใจ เอาตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดดาวเพราะหญิงเจ็บใจจริงพ่ออยากเห็นปืนลั่นไส้ ทหารหนุ่มเมาเห็นเธอก็เกรงใจ เก่งแต่จับคู่เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจ เธอบ่ได้ เลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง จากทางจังหวัดสกลนครสะออนหลายครับผมพี่น้องหลายหลายปุ่นอะจุบผู้สาวทั้งปุ่นอะ
ขอเสียงดังๆนะเร็วขอเสียงแน่
โอ้ เพิ่นมักเข้า
ที่
ว่าได้มักธรรมดามักย่องว่า เออ สะออนหลายมืออื่นนี่เจ็บคอ เออบอกน้ำมูบ่ได้แล้วบ่มีเสียง ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจน้ำเด้อลอยละกันกำลังใจไดมอนด์แล้วก็ของฝากจากพี่น้องทุกคนทุกคน มีหอดอาหารหมากับอาหารแมว
แน่ไอ้ห้องสองคนตี
เออ แมน
เอาเขาว่าเขาเป็นหมาเป็นแมวตี
เออแมนเดี๋ยวไดมอนด์เอาอาหารแมวพิซซ่าเอาอาหารหมา
ตี
เออ
เอา จะตีบ่
ครับผมขอบคุณครับผมวันนี้กับเป็นสีหนาวๆจะน้อยเนาะพี่น้องเนาะถึงสีหนาวปานใดแต่กับอบอุ่นด้วยหัวใจครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทางจังหวัดสกลนครที่มาให้กำลังใจพวกเราลูกหลานทีมงานเสียงอีสานเนาะขอบคุณครับ แล้วก็ช่วงนี้เขายังมีโชว์อีกมากมายให้พี่น้องได้รับชมกะเชิญชมกับโชว์ช่วงต่อไปของทีมงานเสียงอีสานได้เลยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ครับแฟนๆครับส่งต่อความสุขกับงานโชว์ในช่วงต่อไปจากพวกเราทีมงานเสียงอีสานครับ
อาณาแดนถิ่นแคว้นแดนอุดม ยังมีเจ้าแห่งบาดาลคอยปกปักรักษาภายพื้นให้สรานอยู่เย็น ดังเป็นหิมเวทเขตไขสวัสดี ปราณีแม้นทิพธาราฟากฟ้า คอยเมตตาไพร่ฟ้าให้อยู่เย็น
จากบทงานที่กล่าวขาน สู่การแสดงวัฒนธรรมร่วมสมัย ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่อารยธรรมแห่งศรัทธา จตุนาคารตระกูลไทย ชาวคณะเสียงอีสานภูมิใจนำเสนอ
กล่าวถึงองค์นาคาดังเทวาตนสุวรรณวิรูปันสง่าผ่องพันงามอานันทวีริธากายาแม่นสีทองเหลื่อมห้องห้องกองบุญญา วาสนาเป็นนำพาความเมตตาให้อยู่เย็น บ่เข็นบ่เกินขาดบริวารแม่นมากมี องค์นาคาและนาคีแม่นจารีวิรูปักโข น้อมนาโมว่าขอบูชาน้อมนาโม ว่าขอบูชา ในบารมีในบารมีรักทางเพื่อดวงนาคาเพื่อดวงนาคาร่างใหญ่ กายาสีเขียวตนดังเดียวเพื่อนไทยมีมนต์ยามาได้อิทธิกาเดชา บนไม้พื้นนอบนอบบูชา สักการะให้สัพพัญญูบูชาพร้อมแล้วสิวา ว่า พญาปุตนาคาข้าขอบูชาพญานาคสีลุง บุงเฮืองสีเมืองบาดาลผู้ทองสลันสภาพุญญามากมี เฮืองแจงแยงทำนาที บูชาน้อมของคำทานีทั่วไปดีย่อยอทองใส น้อมพระไม้น้อมใจ วัน ทา
นาคากันหา โคตมะบูชา พระมิ่งมหานาคดำอำไพ ประชากราบครานถือศิระน้อมใจ องค์นาคานาคไทย ทุกแห่งทุกคน สมบัติบาดาลท่านคอยเยี่ยงอยู่ใต้เบื้องบาทอายุคนสัพพัญญูแนบใน ข้าน้อมใจ ถวาย นาคดำบูชา
สัพพยูบูชาพญานาคไทยพระไม่แม่แดกฟ้าบาดาลลุ่มสุมลือ มวยเดิมเมื่อยพรอรชรพระวรองค์พุทธเจ้าบูชา นาคาจตุนาคใหญ่บริวารไทยทศพล ภายบนยนยินจังเป็นที่มาอีอ่อนมาบอนเบาวอนขอให้อยู่เจริญเพลินในชีวิตวันองนาคีนาคาไทยพระราไทย อยู่ เจริญ